สวัสดีนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง EZHow นะครับสำหรับวิดีโอในวันนี้นะครับจะเป็นการสาธิตการเพิ่มรายละเอียดให้กับกันดั้มกันพลาของท่านนะครับ โดยใช้แผ่นพลาสติกนะครับ เนื่องจากบางครั้งบางทีนะครับกันดั้มกันพลาของท่านที่ซื้อมานะครับ รายละเอียดอาจจะไม่มากพอนะครับ นอกจากเราจะทำการเดินลายเพิ่มเติมแล้วให้มีรายละเอียดมากขึ้นนะครับ เราก็สามารถที่จะ เพิ่มรายละเอียดด้วยการแปะแผ่นพลาสติกลงไปนะครับ โดยการ ตัดแผ่นพลาสติกตามแบบที่ท่านต้องการนะครับ แล้วก็แปะเพิ่มรายละเอียดลงไปนะครับ ก็จะทำให้กันดั้มกันพลาของท่านนะครับ มีรายละเอียด เพิ่มมากขึ้นดูสวยงามมากขึ้นนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับให้เรา ตัดแผ่นใสนะครับ ให้ได้ขนาด ตามชิ้นส่วนที่ เราจะ ทำแผ่นพลาสติก รายละเอียดติดเข้าไปนะครับ ของผมจะ ทำรายละเอียดตรง ส่วนนี้นะครับ รายละเอียดเพิ่มตรงส่วนนี้นะครับ ใช้กรรไกรก็ได้นะครับในการตัดนะครับ เสร็จแล้วเราก็มี อุปกรณ์ช่วยนิดนึงนะครับ คือสกอตเทปนะครับ ช่วย แปะแผ่นใสกับชิ้นงานนะครับ เพื่อไม่ให้ไม่เคลื่อนไปไหนนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการวาด เส้นที่เราต้องการตัดแผ่นพลาสติกออกมานะครับ บนแผ่นใสนะครับ ครับหลังจากเราแปะแผ่นใสลงไปแล้วนะครับ ก็ ให้ใช้ปากกานะครับ กันดั้ม marker ก็ได้นะครับ หรือปากกาเขียนแผ่นซีดีก็ได้นะครับ มา ใช้ในการวาดแบบนะครับ ที่เรา ต้องการจะตัดแผ่นพลาสติกเพิ่มรายละเอียดลงไปนะครับ ก็จะ ใช้แบบประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็ จะเอาไปทาบกับแผ่นพลาสติกนะครับ แต่ก่อนที่จะทาบกับแผ่นพลาสติกที่เป็นไม้โปรของเรานะครับ เราจะเห็นว่านะครับไม้โปรของเรานี่ ลายยัง เพียบไปหมดเลยนะครับ มีตัวเลขมีเส้นต่างๆนะครับ วิธีการง่ายๆนะครับ ก็ ไม่ยากหาซื้อได้ไม่ยากเหมือนกันนะครับ ผมมาใช้นะครับน้ำยาล้างเล็บนะครับ ในการ ลบ ตัวอักษรเส้นต่างๆบนไม้โปรของเราก่อนนะครับ จะได้ขีดเส้นเราจะได้ขีดเส้นเข้าไปบนไม้โปรได้นะครับ ก็ใช้สำลีนะครับ หรือกระดาษทิชชู่ก็ได้นะครับ ที่ไม่เปื่อยยุ่ยง่ายนะครับ ชุบกับน้ำยาล้างเล็บนะครับ แล้วก็เอามาลบ นะครับ ครับหลังจากใช้น้ำยาล้างเล็บ ลบ ตัวอักษรเส้นต่างๆบนไม้โปรหมดแล้วนะครับ ก็ แกะ แผ่นใสออกนะครับ แล้วก็เอาไป แปะนะครับบน ชิ้นงานที่ต้องการตัดของท่านนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้ใช้ เข็มหรือวงเวียนก็ได้นะครับ ในการ มาร์กจุดนะครับที่ จุดตรงมุมต่างๆนะครับ ตรงมุมนะครับที่เป็นเส้นจุดตัดของเส้นนะครับ กดมันลงไปนะครับ ทุกจุดนะครับ หลังจากนั้นแล้วนะครับก็ให้แกะ แผ่นแบบออกนะครับ เราก็จะ เห็นนะครับจุดบน ไม้โปรของท่านนะครับ